ม๊อบไม่ต้องการให้เลื่อนการพิจารณาร่างพรบเอนเตอร์เทนเมนต์แต่ต้องการให้ยกเลิก กลุ่มเครือข่ายนักศึกษาและประชาชนปฏิรูปประเทศไทยนำโดยนายพิชิตชัยมงคล นายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำคณะหลอมรวมประชาชน นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยภักดีนายนิติธรล้ำเหลือหรือทนายนกเขาและดร.แก้วสรรอติโพ รวมทั้งกลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันกองทัพธรรมและสหภาพการท่าเรือแนวร่วมเดินขบวนไปหน้าอาคารรัฐสภาเพื่อคัดค้านร่างพรบดังกล่าว การเคลื่อนไหวของกลุ่มคปท.ที่เชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์มีนักวิชาการและนักเคลื่อนไหวฝั่งอนุรักษ์นิยมแวะเวียนขึ้นไปปราศัยตลอดและยังมีการไลฟ์สดผ่านหน้าเพจของคปท.ให้แฟนคลับติดตามได้อย่างต่อเนื่อง นายพิชิตบอกว่าแม้รัฐบาลจะถอยการพิจารณาร่างพรบ Entertainment Complex ออกไปก่อน แต่เราไม่ต้องการให้เลื่อนเพราะเจตนาของเราต้องการให้ยกเลิกซึ่งการเลื่อนครั้งนี้เพราะมีภาคประชาชนออกมาบอกว่าไม่เอาคาสิโนอีกทั้งสังคมส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วย และการกระทำของรัฐบาลเหมือนเอาผลประโยชน์ของตัวเองเป็นที่ตั้ง ประเทศไทยกฎหมายยังอ่อนแอหากมีคาสิโนขึ้นมาก็จะกลายเป็นว่าสภาแห่งนี้จะฟอกธุรกิจสีดำให้เป็นสีขาวจุดยืนในการเคลื่อนไหวคือประชาชนไม่เห็นด้วยต้องถอนร่างพรบสถานบันเทิงออกไปและไม่ต้องการให้มีการพิจารณาร่างกฎหมายนิรโทษกรรมอีกด้วย นายจตุพรและนายแพทย์วรงค์อดีตแกนนำม๊อบเสื้อสีที่เคยเห็นต่าง แต่วันนี้ร่วมเดินบนถนนสายเดียวกันต่างเห็นพ้องว่า แม้รัฐบาลจะเลื่อนพิจารณาร่างพรบคาสิโนไปแล้วแต่หากมีการเปิดสมัยประชุมในเดือนกรกฎาคมนี้ร่างพรบดังกล่าวก็ยังอยู่ในระเบียบวาระเนื่องจากร่างพรบ Entertainment Complex หัวใจหลักคือคาสิโนของอื่นมีอยู่แล้วไม่ต้องทำกฎหมายใหม่ขึ้นมารองรับแต่สิ่งที่ต้องการคือคาสิโนที่จะเป็นรายได้หลักขณะที่กองหนุนค้านคาสิโนนอกสภานายเจเลศักดิ์ศักดิ์สินไพบูลย์ประธานเครือข่ายนักกฎหมายเพื่อสังคมและทนายความจิตอาสาระบุว่าแม้นายกจะขอให้สภาเลื่อนวาระการพิจารณาพรบคาสิโนออกไปแต่ไม่ได้หมายความว่าเรื่องนี้จะจบยังคงมีวาระที่รอเข้าสู่การพิจารณาในสมัยประชุมหน้าต้องเร่งล่ารายชื่อให้ครบ 50,000 ชื่อเพื่อทำประชามติก่อนสภาเปิด เนื่องจากร่างพรบสมัยดังกล่าวจะก่อให้เกิดปัญหาและมีผลกระทบต่อสังคมเป็นวงกว้าง ทั้งปัญหาทางด้านการพัฒนาเศรษฐกิจเพราะการพนันปฏิเสธไม่ได้ว่าเคลื่อนไหวของภาคประชาชนสังคม นักวิชาการนักกฎหมายกลุ่มคปท.และกลุ่มแกนนำผนวกกับการสอดรับของสวสายสีน้ำเงินที่เรียกร้องให้รัฐบาลทำประชามติต่อร่างพรบดังกล่าว ตามกฎหมายว่าด้วยการออกเสียงประชามติกำหนดให้ต้องทำคือการดำเนินการสิ่งที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงและประโยชน์โดยรวมของประเทศหากไม่ทำอาจเข้าข่ายทำผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 และมาตรา 172 พรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติมาตรา 123/1 หากพบการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือเอื้อประโยชน์แก่บุคคลใดมิชอบรวมถึงเหตุผลทางจริยธรรมอีกด้วยอาจเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้รัฐบาลเพื่อไทยต้องตัดสินใจยอมถอยอย่างรวดเร็ว